ครับวันนี้จะไป เยี่ยมเด็กน้อยนะครับ
แม่น้องคลอดเสร็จแล้วเหรอ แม่น้องอยู่บ้านเจ้าเปล่า
วันนี้เราได้เก็บ เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้นะครับมาบริจาค ให้กับ พี่ที่เคยทำงานอยู่ ด้วยกันนะครับตอนนี้ก็
ใส่เข้ามาบริจาค
ออกมาแล้วนะครับ ได้คลอดลูกนะครับ
เอาไหม
โอ้ ครับตอนนี้เรากำลังเดินทาง นำของไปให้กับพี่ ที่คลอดลูกนะครับเพิ่งจะคลอดลูกได้แปดวันนะครับ นี้อยู่หลัง น่าจะเป็น ทางหลังเขาแก่นจันทร์นะครับตอนนี้ ซอยไหน ไปกัน
มีร้านขายผลไม้อยู่ข้างหน้าก็จะมีซอยก็คือลงซอยไป อุ้ยเห็นพี่
ก็ของก็จะมีพวกเสื้อผ้ามี อ่าแรงไหน
ใส่บริจาคทางนี้
โอ้รถขอโทษครับผมไม่ใช่คนเจ้าถิ่นครับ มาผิดทางครับ
อืมถูกแล้วค่ะ
นี่ก็มาหลังเขานะครับ ก็ใครอยาก จะบริจาคอะไรนะครับก็ สามารถ
ตรงนี้เปล่านี่
ส่งเข้ามาได้ครับ
ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้ว่า ยังไม่ถึง
ไปอีกจะมีร้านขายผลไม้แล้วจะบ้านซอยเขาแค่เล็กๆอ่ะ
ซอยไหน
ไปอีกไปเลย ยังไม่ถึง
นี่เรายังไม่รู้นะครับว่าอยู่ซอยไหนครับเมื่อกี้
ไม่ใช่ช็อปซอยเนี้ย
แค่มีร้านขายของอยู่ตรงนั้น เนี่ยเมื่อกี้
ยังยังไปอีก ยังไม่ถึง เกือบถึงบ้านป้าหลิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ซอยเมื่อกี้หรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงซอยจะมีอะไร
หน้าปากซอยจะมีร้านขายผลไม้
ร้านขายผลไม้ครับอยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่ใช่เลยมาแล้วหรอ มันจะเป็นซอยแคบๆแต่บอกตอนนี้ช่วงนี้เด็กเยอะ
จะเป็นซอยเมื่อกี้
เนี่ยมั้งเนี่ยซอยนี้เนี่ย
นี่ครับใกล้ถึงแล้วนะครับ
ไหนอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มันจะสุดแล้วเหรอเนี่ย มันไม่มันถึงเขาแก่นจันทร์แล้วเหรอ
ไม่มีซอยผลไม้แล้วเนี่ย
โอ้ยนี่มันถึงหน้าศาลแล้วกลับไปไหมซอยเมื่อกี้ละมั้ง
โอ้เข้าผิดซอยครับขอโทษทีครับพี่น้อง
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
กลับมากับรถ มันจะเป็นซอยเมื่อกี้แหละซอยที่ชันๆ
เออ นี่ไงป้าหลินแกนั่งขายของ
ย้อนกลับไปใหม่ครับ ตอนนี้เราได้ขับเลยซอยมาแล้วนะครับ
เขาก็ไม่รู้ด้วยว่ารถเราคันไหน
นี่เป็นเขาเขาแก่นจันทร์นะครับอยู่ด้านหลังนะครับ
ปล่อยล้างแหละเขาขายนะซื้อดิ อยู่อะไรวะเนี่ย บ้านอะไรวะ
หมู่บ้าน ในล็อกว่ะ
บ้านในล็อก เลี้ยวเลยใช่ไหมคะ ตรง เลี้ยวเข้ามา อ๋อ
มาถูกซอยครับ
ตรงเดี๋ยวตรงไปถนนใหญ่หรือว่าลงซอย ใช่อ๋อพี่มุ้ยยืนอ๋ออ๋อค่ะ
เจอแล้วครับตอนนี้ อยู่ข้างหน้านะครับ
ระวังระวังเด็กเยอะร้านผลไม้ตรงไหน
เราได้เดินทางก็มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ
โอ้
อยู่ในซอย
จอด จอดได้ไหมเนี่ย
จะตรงไหนเอ่ย
จอดได้ ต่อไปเถอะแป๊บเดียวไม่ได้นานเลี้ยวเข้าไปสิ เอาคงไม่ออกหรอกมั้ง
นี่ครับ อะไร
อยู่นะ
สองเนี่ยเด็กๆเล่นกันเยอะไงคะกลัวเข้าไปแล้ว
อ๋อ
นี้
ออกเดี๋ยวออก
ไปดูน้องกันครับ นี่ไงไอ้จุก จำได้ไหมครับอยู่วิไลมวยไทยเมื่อก่อนตัวเล็กๆนะดูหัวดิ เนี่ยวิ่งชนเสายังไม่หายเลยเนี่ย โตแล้วเนี่ยเป็นหนุ่มแล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
แปดขวบ
แปดขวบ แปดเองเหรอ
อืม
อืมปสองใช่ไหม
อืม
อืม ไปไปดูน้องน้องอยู่ไหนน้อง
น้องอยู่บ้าน
อยู่บ้าน ไปดูน้อง
อ๋อนอนช่วงนี้เขาจะนอน
ดูน้อง
ช่วงนี้เขาจะนอน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้เขาจะนอน
อืม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวอีกอีกหน่อยก็
แปดเดือนเอ้ยแปดวัน
ค่ะเจ็ดวัน
แปดวันใช่ไห
แปดวัน
เจ็ดวันเจ็ดวันนี้
มแปด
อืม
อืมไปใส่เสื้อก่อน
สาธุ
ใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อน
เนี่ย
ร้องดีไหม
ชุดของพิมมี่แหละแป๊บเดียวโต
โตแล้วเห็นแล้วค่ะโอ้โหแป๊บเดียว
อืมไปใส่ แป๊บเดียวก็โตแล้ว
แป๊บเดียวโต
เหมือนพันนาเลย
ใส่ชุด ใส่เสื้อ
ข้างใน ไอ้พวกอุปกรณ์อะไรไม่เอามาเลย
อืมค่ะ
ก็มีเสื้อเดี๋ยว
มันจะ
อะไรนะ
ขวดขวดนมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูขวดนมมาให้
รองเท้าหรืออะไรเงี้ยเออยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บคือเอาเสื้อมาให้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวขอจะได้ใส่ไง
ขวดนมเดี๋ยวมีขวดนมให้
ขวดนมยังยังยังไม่ได้เก็บ
วันนั้นเจอผอผอบอกไปเยี่ยมบอส
นะเห็นเมียไม่ได้
อืม
จอดรถอยู่หน้าร้านพอดี
ไอ้กินนมเยอะ
หนูนั่งอยู่เฉย
หน้าเหมือนแม่เลยนะนิดนึง
ๆป้าหลินเขาทำอะไรตอนนี้
ก็ไปอยู่ด้วยกันที่หน้าโรงพยาบาลนะคะอาจารย์พอ
ขายของตัวเองใช่ไหม
ชะไม่ช่วยเขา
อ๋อช่วยเขา
ช่วยป้าย
ครับบรรยากาศอยู่ หลังเขานะครับ บรรยากาศดีนะครับตอนนี้
เล่นบอร์ด
ก็ เสร็จภารกิจแล้วครับตอนนี้ก็ ขออนุญาต กลับบ้านนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะบริจาคอะไรนะครับ เป็น เครื่องของใช้นะครับไม่กาดนะไม่เอานะ เราเพื่อนกัน ไม่จะเป็นผ้าอ้อมแพมเพิร์สก็ยังดีครับ ขวดนมอะไรทุกอย่างได้หมดครับก็จะได้มาบริจาคให้กับ ผู้ที่เขาต้องการนะครับก็ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมา หาน้องใหม่ครับในวันหน้านะครับ
มามามาอุ้มสองคน
สำหรับวันนี้นะครับที่ ดีใจครับที่ได้ทำอะไรดีๆให้กับสังคมนะครับ ครับวันนี้ก็ได้ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่างน้อยๆวันหนึ่งเราก็ได้ทำ อะไรดีให้กับ สังคมนะครับ ให้กับคนที่เขาต้องการจริงๆนะครับ ก็สักหวังว่าวันหนึ่งนะครับเราจะได้ มาทำแบบนี้ดีๆอีกนะครับ ถ้า ท่านใดอยากจะบริจาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก เสื้อผ้า ผ้าอ้อม แพมเพิร์สก็ได้นะครับ อุปกรณ์ขวดนมอะไรทั้งหลายนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนนะครับ ที่จะนำมาบริจาคให้ครับ คนที่เขาต้องการนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ